ไหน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 ใครอัปเดตได้แล้วบ้างครับ มาคุยกันหน่อยนะผู้ชม ใครอัปเดตได้แล้วบ้าง หรือว่าใครยังอัปเดตไม่ได้นะครับ ส่วนวิธีการอัปเดต ก่อนหน้านี้ครูหนึ่งได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ก่อนที่คุณจะมาไลฟ์เนี่ยครูหนึ่งได้ลงคลิปวิธีอัปเดตไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีอัปเดตแบบละเอียดที่สุดเลยนะครับ บอกได้เลยว่าละเอียดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณน้องคุณหนูที่ชอบฟังอะไรที่เร็วๆรีบๆเนี่ยก็ใช้กอคลิปเอาแล้วกันนะ เพราะว่า อันเนี้ยครูหนึ่งตั้งใจให้ทำให้กับผู้ใหญ่เขานะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ ที่ฟังแล้วรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ครูหนึ่งเคยทำแล้วมันเร็วไป อันนี้ครูหนึ่งลงให้แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยในไลน์นี้เรามาคุยกันหน่อยครับว่าใครไม่สามารถอัปเดตได้บ้างครับ ในฝั่งของมือถือ oppo นะครับ ตอนนี้เขาได้ปล่อยอัปเดต ตัวแรกมาให้เราแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าเขาทยอยปล่อยให้อัปเดตทีละรุ่นทีละรุ่นก่อนนะครับ เรียงตามลำดับกันไปนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามือถือ oppo ที่มันวางขายในประเทศไทยเราเนี่ยมันเยอะมากท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยให้รอสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆท่านผู้ชมใจเย็นนะ เดี๋ยวเขาจะทยอยปล่อยอัปเดตมาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของท่านผู้ชมคือในทุกๆ ครั้งที่เราก่อนจะอัปเดตเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปเช็คตามที่ครูหนึ่งสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่ครูหนึ่งจะมาไลฟ์เนี่ยแหละท่านผู้ชมไปดูตามนั้นให้ละเอียดนะ ดูขั้นตอนและวิธีการ เช็ค การอัปเดตก่อนนะครับ ว่าเราสามารถอัปเดตได้หรือยังนะ ซึ่งมันจะมีวิธีอยู่ 3 แบบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวครูหนึ่งจะพูดในไลน์นี้ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะรู้ว่ามือถือของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะอัปเดตได้แล้วหรือยังนะท่านผู้ชมนะเรามาดูวิธีที่ 1 ครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่การตั้งค่าของ oppo เรานะครับ กดไปที่ oppo ครับ นะครับ ในไลน์นี้ครูหนึ่งขออนุญาตคุยเฉพาะในฝั่งของ oppo ก่อนนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นประเด็นร้อนที่พวกเราจะต้องเกาะกลุ่มกันแล้วช่วยกันไปท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยเวอร์ชันอัปเดตมาให้แล้วนะครับ ซึ่ง มันมาไม่กี่รุ่นนะท่านผู้ชมนะ ต้องบอกตามตรงว่ามายังไม่กี่รุ่นนะครับ เพราะว่าทางทีมงาน support ของเขาเนี่ยทยอยทำแล้วก็ปล่อยอัปเดตมาให้นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าของเราเนี่ยอัปเดตได้แล้วหรือยังนะท่านผู้ชม ทุกท่านฟังครูหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมท่านใดจดช่วยครูหนึ่งหน่อยก็ได้ครับ แล้วพิมพ์ไว้ในนี้นะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆท่านอื่นเข้ามาจะได้ดูกันนะครับ แล้วก็ใครที่อัปเดตได้แล้วใช้มือถือ oppo รุ่นยี่ห้ออะไร ยี่ห้อรุ่นอะไรนะครับ ยี่ห้อนี้คือเรารู้อยู่แล้ว oppo ท่านผู้ชมใช้ oppo รุ่นอะไรกันบ้าง ที่อัปเดตได้แล้ววันนี้พิมพ์บอกให้หน่อยนะครับ พิมพ์แจ้งให้ทราบหน่อย แล้วถ้าเกิดว่ารุ่นไหนยังอัปเดตไม่ได้ในวันนี้ ก็พิมพ์ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าตัวนี้อัปเดตไม่ได้อัปเดตไม่ได้นะ พิมพ์ไว้ครูหนึ่งจะเก็บข้อมูลฐานข้อมูลไว้ให้นะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ให้รออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในขณะที่เรารอเนี่ยอย่างวันนี้เราทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำในคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะครับทำตามนั้นก่อน ถ้าทำตามนั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันยังอัปเดตไม่ได้ให้รอวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอวันถัดๆไปนะครับครูหนึ่งคาดการณ์ว่ามันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่ามือถือ oppo นะปัจจุบันที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยมันเยอะมากท่านผู้ชมหลายรุ่นมากนะครับรอทยอยปล่อยการอัปเดตก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเขาปล่อยมาจนสุดแล้วนะครับมันจะมีบางรุ่นเนี่ยที่ไม่สามารถอัปเดตได้อันนั้นเดี๋ยวเป็นหน้าที่ครูหนึ่งเดี๋ยวจะช่วยพวกเราอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่2กรณีถ้าใครอัปเดตไม่ได้เลยนะถ้าไปถึงสุดแล้วเนี่ยอัปเดตไม่ได้เลยเพราะว่า Android ของเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปต่อไม่ได้แล้วเราจะเอามันออกยังไงนะครับเจ้าตัวแอปที่มันมีปัญหานะครับแอปดูดเงินแอป กู้เงินนอกระบบนั่นแหละเราต้องบอกว่าแอปเงินกู้เงินนอกระบบดีกว่าเนาะอย่างนั้นดีกว่า ไอแอปพวกนั้นแหละท่านผู้ชมมันเป็นตัวปัญหาเราถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยไม่สามารถอัปเดตได้นะครับแต่ในระหว่างนี้ต้องรอเขาก่อนนะรอให้เขาปล่อยทยอยอัปเดตมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับใช้เวลานานสักพักหนึ่งเลยท่านผู้ชมแต่ถ้ามันสุดแล้วแล้วมีตัวไหนเนี่ยที่มันเก่ามากๆมันอัปเดตไม่ได้นะเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2กรณีอย่างแรกให้เราไปที่ศูนย์ oppo นะครับอย่างที่2ถ้าเราไม่สะดวกไปนะครับถ้ารอได้รอคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งจะทำวิธีแนะนำเพิ่มเติมให้ในส่วนของวิธีการที่จะเอามันออกมาออกยังไงนะท่านผู้ชมนะ นี่กรณีแบบนี้ทีนี้ในระหว่างนี้ครับในระหว่างที่ทุกท่านรออยู่ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะอัปเดตได้หรือเปล่านะครับวันนี้ท่านผู้ชมไปดูคลิปครูหนึ่งก่อนนะครับและในวันต่อๆไปให้ท่านผู้ชมทำตามนี้ครับ ในระหว่างที่รอนะครับเราอยากจะรู้ว่ามือถือเราเนี่ยสามารถอัปเดตได้แล้วหรือยังกับตัว oppo ที่เขาปล่อยออกมาเพื่อให้เอาถอนเอาแอปไอ้ที่มันกู้เงินระบบนอกระบบเนี่ยออกไปท่านผู้ชมทุกท่านจดเลยครับให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือ oppo กดเข้าไปครับที่การตั้งค่าของมือถือ oppo ครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมไปดูแถบด้านบนครับมันมีคำว่าอัปเดตพร้อมแล้วหรือยังตรงนี้ถ้าไม่มีนะครับครูหนึ่งให้ดูถึง3จุดนะท่านผู้ชมนะมาดูจุดที่1ก่อนให้ดูด้านบน มาดูด้านบนครับถ้าไม่มีนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับมันจะมีคำว่า อัปเดตนะครับระบบและก็อัปเดตตรงนี้ อันนี้จุดที่2นะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปนะครับมันจะมีคำว่าอัปเดตท่านผู้ชมก็กดเข้าไปดูนะครับอันนี้2นะถ้าดูแล้วยังไม่เจอไปที่3ครับตัวที่3ท่านผู้ชมเลื่อนลงไปล่างสุดเหมือนกันอยู่ในการตั้งค่านะครับแล้วท่านผู้ชมไปหาคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ครับแล้วท่านผู้ชมไปแตะตรงนี้ครับแตะตรงนี้เลยนะที่มันเป็นหน้าข้างบนเนี่ยแตะเข้าไป มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยเป็น14นะครับซึ่ง Android แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่รุ่นนะท่านผู้ชมนะอย่างของกรณีของคุณหนึ่งเนี่ยมันเป็น Android 15นะครับก็จะเป็นแบบนี้บางคน14 13ก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ท่านผู้ชมนะมาแตะตรงนี้ครับ แตะตรงนี้มันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าอัปเดตเนี่ยท่านผู้ชมหาคำว่าอัปเดตตรงนี้นะกดเลื่อนขึ้นไปนะครับกดแถวเนี้ยให้ได้นะครับถ้าแถวนี้กดได้กดได้กดไปแต่ถ้ามันบอกว่าของคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดแล้วโอเคตอนนี้รอก่อนถ้าเรายังไม่ได้อัปเดตเลยนะถ้าเรามั่นใจว่าเรายังไม่ได้อัปเดตเลยคือการอัปเดตในที่นี้หมายถึงการถอดเพื่อเอาแอปกู้เงินนอกระบบออกไปนะครับเราก็กดดูนะครับถ้ามันยังบอกว่า เป็นล่าสุดแล้วในที่นี้เรารอก่อนรอในวันถัดไปแล้วกดแบบที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุด3จุดมุมขวาบนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะขอครูหนึ่งดูนิดนึงจุด3จุดมุมขวาบนครับตรงนี้ก็สามารถบังคับให้มันอัปเดตได้นะครับแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้กดเข้าตรงนั้นให้กดแค่ดูตรงนี้ก็พอนะครับเพราะในที่นี้เรารอระบบ OTA ของทางฝั่ง oppo ที่เขาจะทำออกมาให้เราซึ่ง ในแต่ละครั้งแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันท่านผู้ชมต้องรอนิดนึงนะครับแต่ในวันนี้ที่ครูหนึ่งทำการอัปเดตไปเนี่ยคือไฟล์8นะครับท่านผู้ชมนะตัวเนี้ยก็คืออัปเดตได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆตามมานะครับซึ่งตอนนี้พอดีครูหนึ่งมีแค่รุ่นเดียวจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็เป็นรุ่นที่มีปัญหาสำหรับครูหนึ่งมากเลยท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ย ครูหนึ่งขอให้ท่านผู้ชมด้วยช่วยกันบอกกันนิดนึงครับใครใช้ oppo รุ่นอะไรก็บ้างนะครับแล้ววันนี้ วันที่16เนี่ยท่านผู้ชมอัปเดตกันได้ รุ่นอะไรกันบ้างนะครับบอกคุณมาหน่อยและใครที่เข้าไปกดอัปเดตแล้วอัปเดตไม่ได้มีรุ่นอะไรบ้างครับมี2อย่างนะท่านผู้ชมนะอัปเดตรุ่นอะไรบ้างที่ได้ไปนะครับกับอัปเดตไม่ได้รุ่นอะไรบ้างท่านผู้ชมช่วย พิมพ์ไว้ครูหนึ่งหน่อยนะครูหนึ่งจะรวบรวมเป็นฐานข้อมูลให้กับพวกเราทุกคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันเป็นกลุ่มก้อนกันไปท่านผู้ชมซึ่งวันนี้รอนิดนึงท่านผู้ชมใจเย็นๆนะทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำใครเข้ามาแล้วแชร์ไลน์นี้ออกไปใครฟังไม่ทันแชร์ไลน์นี้ออกไปนะครับแล้วไปฟังย้อนหลังเพราะในไลน์นี้ครูหนึ่งพยายามให้มันกระชับที่สุดเวลาเพื่อนๆเข้ามาฟังไลน์ย้อนหลังจะได้เข้าใจง่ายตรงกันนะครับครูหนึ่งบอกสรุปไว้แล้วนะครับว่าวิธีการเช็คอัปเดตเนี่ยเราเช็คยังไงที่ไลน์นี้นะครับท่านผู้ชมเช็คแบบนี้ในทุกๆวันนะครับและอย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ในการทำคลิปวิดีโอข้างต้นนะครับย้ำเตือนทุกท่านก่อนการอัปเดตทุกครั้งท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกดอัปเดต โดยทันทีท่านผู้ชมจะต้องทำการเช็คตามที่ครูหนึ่งแนะนำก่อนนะครับอย่างแรก ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% อย่างที่2ท่านผู้ชมจะต้องการทำการอัปเดตผ่าน Wi-Fi เท่านั้น แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มี Wi-Fi หา Wi-Fi อัปเดตไม่ได้เลยท่านผู้ชมจำเป็นต้องอัปเดตผ่านซิมการ์ดของท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะต้องใช้เน็ตจากซิมการ์ดที่เป็นแบบเหมาจ่ายหรือ Unlimited นะครับถ้าใครใช้เน็ตแบบแพ็กเกจสั้นๆจำกัดจำนวนจิกะไบต์จำกัดจำนวน เมกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจำกัด จำนวนเมกเนี่ยน้อยๆเนี่ยอย่าอัปเดตนะครับเพราะว่าในระหว่างอัปเดตเนี่ย บางช่วงจังหวะมันขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องถ้าเครื่องนั้นๆเนี่ยไม่เคยอัปเดตเลยเนี่ยจะกินปริมาณไฟล์อินเทอร์เน็ตเราเยอะมากเลยท่านผู้ชมนี่คือเหตุผลที่ เราอยากจะต้องให้เขาเรียกร้องอย่างน้อยๆท่านผู้ชมเราอัปเดตฟรีก็จริงแต่ค่าเน็ตเราเสียใช่ไหมครับเห็นด้วยไหมท่านผู้ชมใครเห็นด้วยพิมพ์ก็เห็นด้วยหน่อยอันนี้ครูหนึ่งรอจากสิ่งที่ oppo เขาแถลงออกมาครับเขายังไม่แจ้งมาครับว่าจะแถลงมาเมื่อไหร่เขาจะรับผิดชอบเรายังไงยังไม่บอกเลยท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเห็นด้วยไหม เนี่ยครับสำคัญมากนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับถ้าไม่เต็ม 100% 80 ก็พอก็ได้นะครับถ้าให้ดีเสียบชาร์จทิ้งไว้ด้วยแล้วก็อันนั้นไปด้วยนะครับแล้วก็ อย่างที่2นี่คือ อินเทอร์เน็ตต้องแรงนะครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกนะ แรงในที่นี้มันไม่ใช่แรงอย่างเดียว เราจะต้องใช้เน็ตแบบเหมาจ่ายอะครับนะฮะ unlimited อะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเน็ตท่านผู้ชมเลือกเน็ตแบบ แพ็กเกจสั้นๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวในระหว่างมันโหลดไอ้ข้อมูล OTA มาจากซอฟต์แวร์มาจากศูนย์มาเนี่ย เดี๋ยวเกิดเน็ตหมดก่อน เดี๋ยวมันจะไฟล์มันจะไม่เต็ม แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อเครื่องเราได้นะครับอ่ะ อย่างที่ 3สำคัญมากครับ หน่วยความจำในมือถือเราท่านผู้ชม วิธีและรายละเอียดครูหนึ่งทำคลิปสอนไว้แล้ว ก่อนที่คุณจะมาไลฟ์ไปตามดูกันได้นะครับ ไปตามดูกันได้นะครับ ทั้ง2ช่องทางเลยท่านผู้ชมไปดูกันนะอ่ะอันนี้ หน่วยความจำคงเหลือทำยังไงท่านผู้ชมก็ไปที่ ตัวโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละครับ ไปลบรูปหรือวิดีโอออกซะนะครับท่านผู้ชมต้องพยายามไม่ให้หน่วยความจำคงเหลือภายในเครื่องของเราเนี่ยเหลือน้อยต่ำกว่า5จิกนะฮะท่านผู้ชมฟังจำครูหนึ่งนะ อย่าให้หน่วยความจำคงเหลือน้อยกว่า5จิกแต่ถ้าเกิดว่าใครมีการแจ้งเตือนแล้วว่า มือถือของคุณความจำเต็มอันนี้ยิ่งรีบลบเลยนะครับรูปวิดีโอเนี่ยเอาออกให้หมดเลยท่านผู้ชมสำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เช็ค3ขั้นตอนอย่างที่คุณหนึ่งบอกนะ อย่างแรกแบตเตอรี่ต้องเต็ม อย่างที่2อินเทอร์เน็ตต้องเป็นแบบ Unlimited นะครับ อย่างที่2นะ อย่างที่3นะครับ หน่วยความจำคงเหลือภายในเครื่องจะต้องมีพอนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งขอเอาสักขั้นต่ำ5จิกนะครับ คงเหลือนะ5จิกนะท่านผู้ชมนะ จริงๆมันใช้น้อยกว่านั้นแหละ แต่ว่าเผื่อๆไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า ในระหว่างที่มันทำการอัปเดตนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเนี่ย มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งเครื่องแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันเลยนะครับ บางคนมาก บางคนน้อย เพราะบางคนเนี่ยเขาอัปเดตบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ บางคนไม่เคยอัปเดตเลย มันก็จะสะสมมากๆ ก็จะเป็นกรณีแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเอา3หัวข้อเนี่ยไปยึดหลักก่อนเลยนะครับ และช่วงเวลาไหนที่เหมาะกับการอัปเดตได้ดีที่สุด ช่วงเวลาที่เราไม่ใช้โทรศัพท์ ช่วงเวลาที่เพื่อนฝูงเราไม่ค่อยโทรมาหาเรานะครับ ช่วงเวลานั้นแหละท่านผู้ชมดีที่สุดนะ ท่านผู้ชมจำไว้นะ เพราะในระหว่างที่เราอัปเดตเนี่ยบางทีกำลังดาวน์โหลดกำลังไฟล์กำลังติดตั้งอยู่ มีคนโทรเข้ามา อันนี้ก็เกิดปัญหากับมือถือเราได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มือถือเราเนี่ยค้างเปิดไม่ติดนะท่านผู้ชมนะ เพราะในการอัปเดตเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลย บอกไว้ว่าไม่เหมือนกันเลย เพราะแต่ละคนการใช้งานไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เอาเทคนิคต่างๆ ที่ครูหนึ่งแนะนำไปใช้กันนะท่านผู้ชมนะ ในขั้นตอนเนี่ย เดี๋ยวครูหนึ่งบอกนิดนึงสำหรับคนที่เรายังเกาะกลุ่มกันอยู่ ก็คือเรายังยืนยันว่าเราใช้ oppo ต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรายังยืนยันว่าจะใช้ oppo เหมือนครูหนึ่งก็ยังใช้ oppo อยู่นะครับ เพราะมันใช้ดีนะครับ เราต้องยอมรับว่าเครื่องสเปคมันดีจริง แต่มันหักหลังเรา มันทำให้เรารู้สึกไม่พอใจท่านผู้ชม มันทำให้เราอกหักท่านผู้ชม มันรู้สึกว่า ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> อยากจะพูดคำนี้จังเลยท่านผู้ชม อันนี้จริงๆครับ คือมันทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องใช่ไหมท่านผู้ชมไม่ถูกต้องทีนี้เท่ากับว่า เราก็ต้องใช้อย่างฉลาดท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอัปเดตก่อนเขาให้เราอัปเดตไปก่อนท่านผู้ชม อัปเดตเพื่อเอาแอปตัวนี้ออกของคุณหนึ่งออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาทำแบบละเอียดเลยท่านผู้ชม เราจะไปเจาะกันครับว่าข้างในเนี่ย เราจะเอาอะไรออกบ้าง เราจะปิดอะไร คุณหนึ่งจะทยอยทำแบบละเอียดให้นะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยดูแล้วเข้าใจทำตามแบบง่ายๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะทยอยให้นะครับ ใจเย็นๆนะท่านผู้ชมนะ ใจเย็นๆนะ ใครที่ใช้ oppo นะครับ เราซื้อมาเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์เราเนี่ยกว่าจะซื้อมาได้ท่านผู้ชม คุณหนึ่งเข้าใจดี เพราะคุณหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน กว่าจะหามาได้ท่านผู้ชม แล้วเราไปซื้อมาเนี่ย ซื้อด้วยความรักจริงๆ ซื้อด้วยความศรัทธาจริงๆ ซื้อด้วยความที่ว่าเราตั้งใจว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ แต่เรามาโดนแบบนี้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เก็บไว้นะครับ ขายต่อก็ขาดทุนนะครับ แล้วจะทิ้งไว้ก็เสียดายนะครับท่านผู้ชม เอาไว้ใช้ก่อน เอาไว้ใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรารอดูด้วยว่าเขาจะแจ้งให้เราทราบยังไง เขา จะช่วยเหลือเราอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ในที่นี้เราต้องก้าวต่อไปครับนะฮะ เราซื้อมาแล้ว เราก็ใช้มันให้เต็มที่ ใช้อย่างฉลาด ใช้อย่างคุ้มค่านะท่านผู้ชมนะอันนี้กรณีแบบนี้คือกรณีที่เราถกเถียงกันเรื่องของกรณีที่แอปเนี่ยมันถูกติดตั้งมาโดยระบบนะท่านผู้ชมนะ ไม่เกี่ยวกับคนที่ไปดาวน์โหลดมาเองนะ คนที่ดาวน์โหลดมาเองเนี่ยแล้วอยากจะเอาออกเนี่ย อันนั้นน่ะคุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้ตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีไวรัสเด้งขึ้นมาเองอะไรเงี้ย ท่านผู้ชมไปตามดูได้นะ คุณหนึ่งทำสอนไว้หมดแล้วนะ ตรงนั้นเนี่ย แต่ในที่นี้เนี่ยเรามาคุยกันหนักหน่วงมากเลย เพราะว่าไม่ได้ท่านผู้ชมไอ้ห่าพวกนี้เรายอมมันไม่ได้นะ เราต้องจัดการมันออกให้หมดนะครับ ตรงนี้เราก็ รอให้เข้าระบบอัปเดตมานะ แต่ละรุ่นแต่ละอะไรเงี้ยท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์บอกไว้นะ ว่าตอนนี้เรา Realme ไม่ได้นะครับ Realme ลบไม่ได้นะ โอเคได้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอทาง Realme เขาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ใจเย็นนะ Realme กับ oppo เนี่ยเมนูเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เมนูใกล้เคียงกันเลยเขาเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย สบายใจได้เลยท่านผู้ชมดูตามที่คุณหนึ่งทำสอนไว้นะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยเราจะมารวบรวมกัน ใครอัปเดตไม่ได้ใครลบไม่ได้อะไรรวบรวมไว้ในอะไรนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณหนึ่งจะรวบรวมวิธีแก้เอามาให้ตามหลังให้อีกทีหนึ่งในระหว่างนี้เราอาจจะต้องรอให้ระบบเขาพร้อมแล้วก็ส่งป้อนมาให้เราอัปเดตเรื่อยๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ แล้วเราก็เช็คตามที่หนึ่งแนะนำตั้งแต่ข้างต้นไลฟ์นะฮะ ใครมาที่หลังมาไม่ทันนะครับ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปแล้วก็ฟังย้อนหลังกันได้นะครับ ฟังย้อนหลังกันนะครับ แล้วเราก็เอา 3 ขั้นตอนที่คุณหนึ่งบอกเนี่ยเพื่อจะการอัปเดตในแต่ละวันที่เราเช็ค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 เราเช็คแต่ในแต่ละวันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ ท่านผู้ชมฟังคุณหนึ่งหยุดฟังคุณหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครพิมพ์ได้พิมพ์ไว้ก่อน ฟังคุณหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทีนี้พอหลังจากที่เขาให้เราอัปเดตแล้วถอนแอปไปแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ถอนแอปไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตใหม่ต่อมาอัปเดตใหม่ที่นี้มันหมายถึงการอัปเดตปกติของมือถือทุกแพลตฟอร์ม นะครับของมือถือทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตเพื่อปรับปรุงเสถียรภาพของมือถือเราเป็นปกตินะครับซึ่งนับจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ย อันนั้นน่ะเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาพวกเรามาคอยเจาะไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะว่ามันมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาไหมนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยท่านผู้ชมดูคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณหนึ่งทำลงไปนะเราไปส่องแอปพยายามจดไว้ท่านผู้ชมมีปากกากระดาษท่านผู้ชมพยายามจดไว้นะแอปไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยจดไว้แล้วเดี๋ยวเรามารวบรวมแล้วเราคุยกันว่าแอปเนี่ยมันดีไหมมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับเราจะได้เป็นสังคมที่เราคือเราจำเป็นต้องใช้อะท่านผู้ชมเพราะเราซื้อไปแล้วนะเราซื้อมาแล้วเราจำเป็นต้องใช้ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้กันอย่างฉลาดนะครับเรามารวมกันนะครับในเมื่อเราไม่รู้ว่า คนอื่นๆเขาจะมาช่วยเรายังไงเราต้องมาเกาะกลุ่มช่วยกันแล้วนะครับในฐานที่เราหัวอกเดียวกันนะท่านผู้ชมคุณหนึ่งก็ใช้ oppo ท่านผู้ชมนะฮะใช้ oppo เช่นกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก้าวต่อไปท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ เวลาที่มันมีแอปอะไรเด้งเตือนขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชม อ่านดูให้ดีนะครับแต่ให้เป็นไปได้ท่านผู้ชมฟังครูหนึ่งนะทุกท่านฟังครูหนึ่งนะ อย่างที่ครูหนึ่งเตือนมาเสมอๆนะครับเราจะโดนมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลเราหรือเปล่าเนี่ยเป็นเพราะเราไปกดปุ่มที่หน้าจอนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะมีอะไรเด้งเตือนขึ้นมาใช่หรือไม่ใช่หรือกากบาทหรือ yes หรือ no ห้ามกดทั้งสิ้น ท่านผู้ชมฟังครูหนึ่งนะห้ามกดทั้งสิ้นบางคนเขาจะบอกว่าให้กดกากบาทออกกด cancel ใช่ไหมครับอย่าไปกดท่านผู้ชมทำไงก็ได้ปัดทิ้งให้หมด ปัดทิ้งให้หมดเลยครับปัดทิ้งให้หมดเลยนะครับถ้ามันปัดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ท่านผู้ชมตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ เอาถอดซิมการ์ดออกนะครับแล้วก็ ไปดึงปลั๊กเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านเราออกนะครับแล้วก็บังคับปิดซะพอปิดแล้วเปิดขึ้นมา แล้วเราก็ไปดูซิว่ามันมีแอปอะไรแปลกปลอมไหมมีก็ลบลบลบมันออกไปนะครับเพราะอะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนี้เพราะเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามิจฉาชีพมันเขียนโปรแกรมมาหลอกเราว่าปุ่ม cancel หรือปุ่มกากบาทนั้นน่ะอาจจะเป็น yes ก็ได้ใช่ไหมท่านผู้ชม เราไม่รู้เลย เพราะในวงการพวกนี้มันสามารถหลอกเราได้ตลอดเวลาเพราะมันรู้แล้วนี่ นะครับมีกูรูหลายท่านบอกนี่อย่าไปกดตกลงนะอย่าไปกด yes นะ ให้กดกากบาทหรือกด cancel ออกไปใช่ไหมครับ แต่สำหรับครูหนึ่งไม่แนะนำให้กดอะไรทั้งสิ้นเลยท่านผู้ชม ฮะถ้าท่านผู้ชมกดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวสมมติหน้าจอค้างสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำคือท่านผู้ชมแชร์บอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะอันนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมถอด ซิมการ์ดออกนะครับอย่างแรกอย่างที่2ครับท่านผู้ชมไปถอดปลั๊กเราเตอร์ Wi-Fi ออกซะและที่คุณถึงย้ำเสมอคือ Wi-Fi ฟรีห้ามใช้ครับเพราะถ้าเราใช้ Wi-Fi ฟรีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปถอดเราเตอร์ Wi-Fi ฟรีของเขาได้จริงไหมท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้มันจะ save ตัวเรามากที่สุดนะครับตัดเน็ตก่อนพอตัดเน็ตเสร็จปุ๊บเราค่อยมาปัดทิ้ง อย่าไปกดอะไรทั้งสิ้น จะเป็น cancel กากบาท yes no อะไรไม่ต้องสนใจมัน ถ้าเราไม่รู้จักแอปนี้หรือเราไม่ได้เคยทำธุรกรรมแบบนี้ ไม่ต้องสนใจมันครับ ถ้าเราสงสัยมากๆ อย่างเช่นมันมีข้อความแอบอ้างเด้งขึ้นมาเนี่ย ว่าคุณแจ็คพอตอย่างเช่นวันนี้แจ็คพอตคุณถูกรางวัลแจ็คพอตอย่างเงี้ยเอ้าฉันไม่ได้ซื้อนี่หว่า หรือบางคนซื้อก็เราไปเช็คต้นขั้วเอาท่านผู้ชมเราอย่าไปสนใจตรงนี้นะครับเรารู้แหล่งอยู่แล้วนี่เราซื้อจากที่ไหนเราก็ไปเช็คต้นขั้วเอาดีกว่า อย่างเช่นสมมุติมันเตือนว่าคุณจะโดนยกหม้อการไฟฟ้าคุณก็เราก็ไปถามที่การไฟฟ้าบ้านเราเลยนะครับเราอย่าไปสนใจไอ้พวกข้อความไอ้พวกบ้าบอคอแตกพวกนี้นะครับทุกวันนี้มันหลอกเราเหลือเกินท่านผู้ชมนะแต่ที่น่าโมโหที่สุดก็มันยัดมาให้เราแบบนี้ครับแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมลุยไปด้วยกันเดี๋ยวคุณหนึ่ง ช่วยท่านผู้ชมเต็มที่นะครับเดี๋ยวรอให้เขาปล่อยอัปเดตมาจนครบก่อนนะท่านผู้ชมนะในระหว่างนี้ท่านผู้ชมมีบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเรายังลบไม่ได้หรือดึงไม่ออกหรืออัปเดตไม่ได้นะครับในระหว่างนี้ท่านผู้ชมพิมพ์บอกคุณหนึ่งไว้หน่อยนะครับว่ามีรุ่นไหนยังอัปเดตไม่ได้นะครับหรือว่าลบไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมพิมพ์ไว้เลยนะรุ่นไหนนะเจ้าในฝั่งของ Realme แล้วก็ oppo นะท่านผู้ชมนะพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เรารอให้เขาปล่อยอัปเดตมาให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตครบหมดแล้วนะครับถ้าคุณหนึ่งรู้จากทางระบบแล้วว่าเขาแจ้งมาว่าอัปเดตครบหมดแล้วเขาปล่อยมาให้เราอัปเดตครบหมดแล้วเนี่ยแล้วเครื่องของท่านผู้ชมเองยังไม่สามารถอัปเดตได้เนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีอยู่2กรณีนะครับกรณีแรกให้ท่านผู้ชมเอาไปที่ศูนย์ oppo นะครับกรณีที่2เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเรียนรู้จากครูหนึ่งเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาสอนวิธีการเอาออกให้นะครับ อย่างในกรณีของครูหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ทีนี้ถ้าบ้านบางท่านเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็เอาไปให้ลูกให้หลานที่เขามีคอมเนี่ยแล้วก็เอาคลิปวิดีโอให้ครูหนึ่งของครูหนึ่งเนี่ยให้ดูแล้วทำตามได้อันนั้นเป็นกรณีสุดท้ายนะในที่นี้ครูหนึ่งขอให้ทาง oppo เขา support เราก่อนนะครับถ้า oppo ไม่ support เราเนี่ยไม่ได้นะครับในส่วนของที่หลังเนี่ยคือคนที่ถูกตกค้างในที่นี้หมายถึงว่ามือถือบางรุ่นเพราะว่า oppo มันออกมาหลายรุ่นมากท่านผู้ชม oppo ก็ realme เนี่ยออกมาหลายรุ่นมากเพราะในประเทศไทยเราเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าใครอัปเดตหรือไปต่อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่าอีกทีหนึ่งแต่ในระหว่างนี้เรารอให้เขาปล่อย OTA เอามาให้เราอัปเดตก่อนนะครับใจเย็นนะท่านผู้ชมนะใจเย็นนะ ไม่ต้องห่วงถ้าท่านผู้ชมมั่นใจว่าไปปิดตามที่คุณหนึ่งแนะนำทั้งหมดแล้วนะครับปิดการแจ้งเตือนปิดอะไรต่างๆแล้วก็อย่าไปกดตกลงอย่างที่คุณบอกนะรวมถึงกดกากบาทกด cancel ได้เช่นกันนะท่านผู้ชมนะก็ทำตามนั้นนะครับ โอเคนะครับมาคุณหนึ่งขออ่านคอมเมนต์กันนิดนึงท่านผู้ชมนะ โอเคมา ขอบคุณมากครับนะฮะ คืนค่าโรงงานแบบไม่หายใช่ไหมครับถ้าคืนค่าโรงงานแบบไม่หายเนี่ยท่านผู้ชม วิธีการการคืนค่าโรงงานแบบไม่หายท่านผู้ชมจะต้องทำการ backup หรือสำรองข้อมูลเก็บไว้ใน ตัว Google Drive ของเราก่อนคือ Gmail ครับท่านผู้ชมนะฮะวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วคุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะในฝั่งของการ backup หรือสำรองข้อมูลเนี่ยไปดูได้นะครับไปดูย้อนหลังได้แต่ถ้าเกิดว่า ดูแล้วหาไม่เจอหรือว่าเมนูมันไม่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวรอหน่อยเดี๋ยวในปีนี้ครูหนึ่งจะอัปเดตข้อมูลแบบใหม่ให้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนะใจเย็นนะ step มันจะเป็นตามนี้คือเราต้องไปทำการสำรองข้อมูลที่ในมือถือเราเนี่ยเอาเก็บเข้าไปใน Google Drive นะครับมันจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Oppo Reno F2 นะครับโอเคนะครับได้เลยครับใคร รุ่นอะไรนะก็พิมพ์กันไว้นะครับท่านผู้ชมนะยังไม่มีอัปเดตนะครับรอนิดนึงครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยอัปเดตเขาจะทยอยปล่อยเข้ามานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอสัก ระยะหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวพอวันพรุ่งนี้แล้วก็ท่านผู้ชมเรื่อยๆไปนะครับก็โน้ตไว้กันหน่อยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูหนึ่งจะรวบรวมตรงนี้มาให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงรุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยว รอให้เขาปล่อยอัปเดตให้สุดก่อนนะครับเพราะว่า ต้องบอกตามตรงว่า oppo มันเยอะมากหลายรุ่นมากท่านผู้ชม oppo Realme ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทางทีมงาน support เขาเนี่ยเขาต้องลุยทำให้พวกเราแล้วก็ส่งมานะฮะเดี๋ยวรอให้มันเข้ามาเต็มที่นะครับก็ทำตามนั้นนะครับโอเคก็ มีแค่นี้นะท่านผู้ชมนะวันนี้ครูหนึ่งรีบมาแจ้งให้พวกเราทราบกันนะครับเพราะว่าวันนี้มันปล่อยอัปเดตวันแรกแต่ว่ามันทยอยปล่อยทีละรุ่นนะครับท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันนะทยอยปล่อยทีละรุ่นนะครับรอทีละ step ท่านผู้ชมหมั่นเช็คแล้วก็ตรวจสอบตามที่ครูหนึ่งแนะนำนะใครมาทีหลังฟังไม่ทันแชร์ไลน์นี้ออกไปนะครับแล้วฟังย้อนหลังกันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลน์หน้านะครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารวิธีการอะไรล่าสุดให้ทั้งหมดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะโอเคครับ